มันหนาวไง มันหนาวไงก็ต้องอังไว้ก่อนสิจ๊ะ ทำไมเหรอแล้วมันหนาวแล้วมันไม่ได้เหรอ ฮะ มันหนาวไม่ไม่ได้เหรอ เออเออ มันหนาวไม่ได้เหรอ ฮะ มันหนาวไม่ได้เหรอ มันหนาวไม่ได้เหรอ เออ เออ มันหนาวไม่ได้เหรอจ๊ะ เออเออ เออ
เฮ้ย ตานี้ชายชุดดำเข้ามาดีว่ะ แต่ไม่มาดีกว่า
เฮ้ยจะไปเดินนี้สมัยว่าเดินไม่แต้มโน้นทำไมวะเรา เดินผิดแต้มเลยว่าเรา เดินผิดแต้มไหมเรา
ที่เดิมแหละครับที่พ่อ
จุกรูดีใจกินเสียข้างกระดานไปกวนเขาดีใจขนาดนั้นเลยเหรอ เนี่ยจะไม่ให้ได้ลุกได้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 ลุกลุกแล้วลุกแล้วลุกเคลื่อนเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ จะไม่ลุกแล้วเคลื่อนเลยบอกพูดนี่พูดจริงนะเนี่ยเนี่ย แล้วอย่างนี้เรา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 ชอบเป็นที่หายเลยเนี่ย ยังไม่เคลื่อนเลยเนี่ย ขาดขนาดไหนเนี่ย เนี่ย
แทงมา โอ้โหอะไรจะแทงขึ้นไป
เนี่ยผมถึงถึงอยากเดินกับเราไง ผมถึงไม่อยากเดินกับเราไง
ตามจริงแล้วหน้าหน้าแทงขึ้นมาให้เขา
ผมถึงไม่อยากเดินกับเราไง
บังคับให้เขาแทงขึ้นมาคิดอย่างนั้น แล้วก็ไล่อับตัวนี้
เออ ผมไม่อยากเดินกับเราก็เพราะอย่างนี้แหละ
ไว้แต้มร้องดึงหัวเราะได้ ทำอะไรไม่ได้ ไปแทงนี่ไหมอ่ะนี่ ตัวนี้เออ เปิดออกให้หมดไปขี้แตกเลยนั่งร้องไห้เกิดเออกินเข้าไปหวานเย็นแล้วเพื่อนหวานกรอบ
ขอโทษครับ
รู้ไหมเขาจะเดินแต้มไหน
ขอโทษครับ
เริ่มกลัวแล้วเริ่ม
ขอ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 โทษครับ
เออ
ขอโทษครับ
รู้ไหมเขาจะเดินแต้มไหน
ขอโทษครับ
เอาเอาให้ตายไปเลยคนประเภทอย่างเงี้ย ดื้อดื้อ หัวบวมตุยแล้ว
ขอโทษครับ
โคตรท้าทายเลยว่ะ
นี่ไม่ไม่ไม่อยู่นี้เลยไม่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 เดินไม่หนี หนีทำไมไอ้เสียไอ้เสียเสียเสียศักดิ์ศรี
เลือกสี
เออ ดูเขามันดูสายแล้วไม่รู้จะจับตัวไหนกันไม่รู้ เออ เขากลัวเราอ่ะเขาสายอ่ะเออ
เออเขากลัวจริงๆกลัวใช่ไหมจ่า กลัวเออ
หนีก่อนก็ได้ไว้ตอนนี้กลัวไว้ หนีดิ ตอนนี้ต้องหนีดิ ตอนนี้ก็ต้องหนีดิ ตอนนี้ก็ต้องหนีดิ ขาดลอยออกผมไม่ได้รุกอ่ะ ไม่ได้รุกสักตาเนี่ยมองตานี่ไม่ได้รุกอ่ะ เออ ผมบอกแล้วไม่ได้รุกพูดแล้วไม่ให้รุกก็ไม่ให้รุกเลยอ่ะ เออ เอ้ากินแล้วเหรอจ๊ะ อะไรกินเร็วเถอะเออ พูดอะไร โอ้ What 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 to do What to do What to do What to do เบี้ยตัวเดียวเท่านั้นสำคัญยิ่งหายเลยแล้วแค่เบี้ยตัวเดียวอะบอกจะกินเบี้ยข้างกระดานตัวเดียวอะ เออ ที่กินเบี้ยข้างกระดานตัวเดียวกันนั้นแหละ
เนี่ยไอ้แต้มของหนึ่งหัวเราะ
แย่อยู่แล้ว
อันตรายไม่เอา เอ้ยจะบอกว่ามันอันตราย ก็ยังดื้ออยู่นั่นแหละ อันตรายอันตราย ไอ้แต้มร้องถึงไม่หัวเราะโอ้ย
หลายอ่ะ
ไม่ร้ายหรอกเรามันไม่เก่ง
เอาเอาสักทีดิ
เอายังไงอ่ะ เอา เอาเรือลำบีลำหนึ่งอ่ะ ตายห่าเลย
แพ้
โคตรจะบ้าจะบอจะคอแตก
ยังยังไม่เอาจะไปกินทำไมม้าอยู่โคนตั้งอยู่นี่อยู่แล้ว
แพ้แล้ว
ไม่ได้รุกนะยังไม่ได้รุกนะ อย่าเงยอย่าเบี้ยนนะหนีไปดิยังไม่ได้รุกนะเออนี่แล้วเนี่ยรู้จักว่ามันได้รุกเลยนะ
เนี่ยอยากเจอ ได้ไหม
ขอโทษครับ
เบียร์ขวด
ไม่รู้เขาเก่งมาจากไหนยังไม่รู้เลย
แพ้นะจ๊ะ
ไม่แพ้อะไรไม้ผูกอยู่
แล้วจริงถ้าผมบอกแต้มนี้แพ้เลย
รุกเข้าไป
เนี่ยแพ้จริง
เอารุกอยู่
ขาดเยอะ ผมบอกแล้วมันขาด
รุกอยู่
มันจะไม่ขาดยังไงอ่ะ
ได้อาจารย์คอยไม่เชื่อ
รุกอยู่
เออแง่ได้ดีหว่า
เนี่ย โอ้โห
โอ้เออ
ว่ามีอะไรยังไม่ได้มีอะไรเลย
แล้วแต้มนี้ทำไงอ่ะถ้าเขาถ้าเขาเติมมานี่ไปอีกทำไงอ่ะ
เออ อืม
เฮ้ยผมไม่อยากจะบอกแล้วเขาหัวเราะเรา มันมีแต้มนะใจเห็นไหมมองดีๆใช่ไหมผมพูดถูกว่า
อ่า
ผมไม่อยากจะพูดไงแล้วเขาหัวเราะพวกเราไม่ได้คนนี้อย่าให้หัวเราะไปได้ทีเดียวหมั่นไส้ เราเออ บอกแล้วแต้มสองสลึง เรื่องรู้ราวแล้ว
เอาดิไม่เอาอ่ะ
เออ
ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่อย่างนั้น
มันขาด
ไม่เอาอ่ะ
ไอ้มันไหลม้ามขาด
โอ้ยแต้มหลงหลึงเว้ย้
โถ่เอ
ม้าม
แต้มหลง
ย
ขาดม้ามขาด
หลึง แต้มหลงหลึงเว้ย
เอาอย่างเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาแบบเอาแบบเอาแบบให้เขาเอาเขาทรมานดีกว่ารุกอยู่ไป
โอ้ยยะ
โถ่เอ้ยไม่กินไม่กินโคนแล้วลุกคาดจะ
รุกอยู่
ได้เหรอ
บ้าจะอะไรจะคอแตก
ไม่เอา ไม่เอา
เฮ้ย
ต่อแต้มนี้ดีกว่า
โอ้ มีแต้มแบบนี้ด้วยเหรอ
นี่แต้มนี้ดีกว่ามันกว่าเยอะเลย
ได้เหรอ
แต่นี่ก็ดี
โคตรอำมหิต
เออ
แต้มนี้ดีกว่าเยอะมัน
เดี๋ยว
ได้
มันขาด
ลุกได้
เหรอ
เยอะไง
ด้วย
ฮะ
แหม
เนี่ยฮะ
แพ้แล้วน็อกแล้ว
เอาดิ
เอ้ยน็อกไหม
เนี่ยน้องยังไงอ่ะ
ไอ้นู่นไอ้เทวดา
เออน้องยังไงอ่ะ
ไอ้ม้าจังไรอะไรไม่ไม่ใช่ม้าเทวดาม้าจังไร
ลุกเข้าไป
อืม
ลุกอยู่
อืม
ม้าจังไร
ลุกอยู่
จังไรจ้าจ๋า
อืม
ม้าจังไรจ้าจ๋าบอกบอสแน่นอน
ไอ้โคนน้องไม่อยู่ มาแล้วนี่มันยืนกลางทุกคนดีเลย
เก่งกาอะไรน็อกแล้ว
มีได้
ลุกอยู่
แย่เลย
อะไรมาปิดวะ
นี่เดินมาไล่นี่
ตาย
รุกอยู่
ปิดไม่ได้เปิดไม่ออก
รุกอยู่
ปิดไม่ได้เปิดไม่ออก
รุกอยู่
เอาเหรอ
อ้าว
อืม
เอามันตามกฎนี่เหรอ
รุกอยู่
จบ
ไอ้ยะบอกไม่ได้รุก
จบจบ จบก็คือน็อกไง
ได้รุกไหมเนี่ย
เป็นไงไม่ได้ลุกสีแดงเลยโอ้โห
ไม่ได้รุกสีแดงเลยบอกคำเดียวไม่ได้รุกสีแดงกับรุกเนี่ย
แก้แก้แค้นเลยทีได้แล้ว
ให้แก้มือกันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยังไม่ได้ลุกเลยเนี่ย
เอาได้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 ยังงงอยู่เนี่ย
ยังงงอยู่โอ้โดนเมาหมัด เมาหมัดว่ะ อ่ะจบกันไปแล้วแผ่นแรก แม่งรับไม่ไหวจริงๆโอ้ผมชอบดูคู่นี้นะ บันเทิงรั่วดิ รั่วดิเออ อ่ะ เดี๋ยวไปดูต่อกระดานสองอย่าลืม กดติดตามด้วยกดไลค์ผมด้วย เป็นกำลังใจให้ สองคนนั้น ไม่ไหว เล่นยังไงไล่ไม่เป็นเออดีเหมือนกัน กระดานต่อไปผมจับมือ จับเบี้ยไล่เองเลยโมโหโคตรโมโห เสียเวลา airtime ชิบหาย
แพ้ได้กินฟรี
เขาเขาบอกเขาบอกว่าถ้าถ้าได้ลุกครั้งเดียวเนี่ยมันจะไม่ว่าอะไรเลยดิไม่ได้ลุกสักครั้งเดียวเนี่ย
เออ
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 แหมงานปานี่ชนะค่อยๆวาง
เขามากดอยู่เรื่อยเลยเนี่ย เราแย่ไว้เราเสร็จเสร็จแต่ตานี้เสร็จเขาอ่ะ
เสร็จแล้ว
นี่
แน่
นี่
แน่
อะไร
เขาจับยัง
แน่
โอ้ไปเข้าตากดด้วยร้ายว่ะ
ได้จะมาเอาตอนนี้ไง จะให้เขามากินเม็ดเนี่ย
กินอยู่แล้วแม่
ชอบจริงๆเลยว่าเวลาเขากินเม็ดชอบจริงเลยนะ
ได้
เออมันมาเล่นจะได้เล่นง่ายๆอ่ะ
ห้าสี่ต่อ
เดี๋ยวก็เล่นต้มคนดูอีกอ่ะ
เราว่าไปซ้อนเรือ ทำไมเขาไม่ไปซ้อนเรือ อืม
เขาสอนใครวะ
ที่ว่าเขาไปซ้อนเรือ
เขาสอนใครวะ
อุ้ยเบียดยกมอเตอร์ไซค์ปวดหลังเลยแม่ง
ไปไหนล่ะโอ้โห
จับหรือยัง
ยัง ยังไม่ได้แตะเลยดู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 คลิปได้ดูคลิปได้ ดูคลิปได้บอกว่าดูคลิปได้ เก่งกว่าเราได้ไงวะ
ใช่
จะเก่งกว่าเราได้ไงวะ
ใช่
เอ้าทิมผิดตัววะ
เขาจะเก่งกว่าเราได้ไงวะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวรู้แม่
เขาจะเก่งกว่าเราได้ไง้วะ
เดี๋ยวรู อ่าเดี๋ยวรู้ใครเก่งกว่าใครเดี๋ยวรู้
จะเก่งกว่าเราได้ไงวะ
เดี๋ยวรู้ใครเก่งกว่าใครเดี๋ยวรู้
เขาเก่งกว่าเราได้ไง ลงทุนหนักเลยเรา
ไม้ขึ้นไม่ได้อึดอัดอ่ะ
ลงทุนหนักเลยอ่ะ ลงทุนหนักเลยไม่เอาเลย ลงทุนหนักเลยไม่เอาเลย ลูกก็ไป
เก่งมากอ่ะได้ลุกด้วย เก่งจริง เออ เออ
ขอโทษครับ
นึกว่าจะไม่กลับ
ขอโทษครับ
แล้วลุกเข้าไป ไปไหนแล้ว
นี่เดินแล้วนะนี่เดินแล้วนะ เออนี่เดินแล้วนะบอกด้วยนะเดินอ่ะ เราไม่อยากกินเรือฟรีไปอยากกินเรือฟรีอ่ะ เออนี่ว่าโอ้เดินมาตอนไหน เออเรารุกบอก โอ้อีกคนหนึ่งไม่มาดูเลยอ่ะ ทำไมเขาไม่มาดูอ่ะ
ทำไมอีกคนนึงไม่ดูแลอ่ะ
ไม่รู้เขารู้ว่าแพ้ รู้ว่าแพ้ รู้ว่าแพ้เลยพอรู้พอรู้ว่าแพ้เลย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 ไม่มาดูเลย ไม่ได้รุกนะเนี่ย เออไม่ได้รุก เอาทำไมเราไม่กินวะเขามีม้าตัวเดียวนี่หว่า เออว่ะ ทำไมเราไม่กินวะ เรากินขึ้นไปแทงก็ได้เนี่ย เอออะไรวะเรา หมดมา <laughs> มาแล้ว เออ ไม่รู้ มามาก็หมด มาก็หมดเพชรนี่หว่า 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 มาก็หมดเพชรนี่หว่า
ไม่มีอะไรเลย
ไม่ได้ไม่ได้กลับนะเท่ากับฮาราคิรีนะรู้ป่ะ เออรู้จักฮาราคิรีว่าฆ่าตัวตายเหรอ
นี่ทำไมบอกว่านี่ทำไมบอกว่านี่นะ นี่ทำไมบอกว่านี่นะ
ตามตาครับ
ฉันเคยบอกเธออย่าง ว่าฉันว่าเธอ ไม่ค่อยเจียมที่ไม่ลงทุน รู้ไม่เป็นไร เพราะว่าฉันชอบเธอ แรงจูแต่ฉันไม่กล้าบอก ใส่แดงอย่าแพ้ว่ะ
ต้องติดต่อได้
โอ้ยมาลองถึงโดดเมาส์หมู โอ้ยอนุสาวรีย์
นะ
โอ้ยอนุสาวรีย์เขารู้มากเว้ยรู้มาก เลยไปก่อนเออนั่นแหละ ไอ้แต้มลองหรือหลอกเราได้ไงวะอ๋อนั่นแหละค่อยๆ ค่อยๆบีบใช้ท่างูรัดไข่ อ๋อ จิกจิก แก้วแก้ว กินดิ เออนั่นแหละเออนั่นแหละ เออนั่นแหละมามา โอนไปได้นะ บอกให้แต้มลองหนึ่ง
ขอโทษครับ
เฮ้ยทำอะไรไม่กินก่อนเหรอ
คนไป
กดอะไรมาให้ม้ามันกระโดดเออ
นี่มากระโดดไม่ได้คนขึ้นไปเนี่ย
กดอะไร
เนี่ยคนขึ้นไปเอาเม็ดตาม
อ่าแล้ว
ตาม
ไม่กินเหรอแล้วแต่อ่าได้หมดนะตอนนี้เขาโดดไม่ได้หรอกม้าม้าป่วยแล้วเป็นอัมพาต กินไปก่อนเออ ม้ามันป่วย
เป็นไงเจอลิฟเดตโคนปลายกระดาน รูบานเลย
มันป่วยหมดแล้วตอนนี้ดูดิดูหน้าหน้าลุกเข้าไปดิเออเออหัวบวมแล้ว เริ่มเริ่มพูดเพราะแล้ว เขาทำอะไรเขาจะมานี่เหรอยัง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 เออ เฮ้ยเขาต่อเรือช่างเขาเขาขยับไม่ได้ใช่ไหม ไม่ต้องไปกลัวเออเขาจะต่อเรืออะไรก็เรื่องของเขา เอาขึ้นไปอีก เออนั่นแหละขึ้นไปไม่ต้องไปสนใจ ม้ามันโดดไม่ได้ต่อเอาขึ้นไปเม็ดขึ้นไปเบี้ยขึ้นไปนู่นไอ้ริมกระดานนั่นแหละ ให้เขาต่อมาเลยไม่ต้องไปกลัว เออมันป่วยแล้วเออ
ขอโทษครับ
สวบดิ
เอออย่างนั้นมันเออไม่ต้องต่ออะไรอย่างนั้นก็ได้แล้วแต่เรา
ขอโทษครับ
อย่างนั้นก็ได้อย่างนั้นก็ได้จ้าไม่ต้องซีเรียส
ขอโทษครับ
ไม่ต้องซีเรียสกับแต้มรองหลึง
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นไปก่อน ไม่ได้ม้าโดดไปไหน เอออย่าให้มันโดดขึ้นมาก่อนเอออย่างนั้นแหละแจ๋วแจ๋วนั่นแหละแจ๋วม้ามันป่วยแล้ว รู้จักม้าพิการเปล่ายัดหางเข้าไปจ้า
ขอโทษครับ
เออเออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาไปนู่นก่อนเอานู่นแทงนู่นก่อนอย่าเพิ่งไปดิ
ขอโทษครับ
นี่ดีกว่านี่ดีกว่านี่ดีกว่า
มันโดดไม่ได้
มานี่มานี่
ไปไหน
เอานี้
โอ้ย
ขอโทษครับ
ม้าป่วยแล้วนะ
มาก็โดดไม่ได้อยู่แล้ว นี่ไง
ม้าป่วย
โอ้ก็แทนที่จะเอาเม็ดตัวริมเนาะ
เขาบอกไงบวยอนุสาวรีย์ เออ เงียบกิ๊บเสียงไม่มีไม่มีหมายเลขที่จะไม่มีไม่มีเออ
ไม่มีเลยเหรอ
เออเออเออลุกไปอีกเออ
ขอโทษครับ
เอาเอาเอาสายสายสาย
มีสายครับผม
เออ
มีสายครับผมมีสายครับผม
สาย
มีสายครับผม มีสายครับขอโทษครับ
เขาจะกินเขาจะกินเรือฟรีฟรี
เออ
เอ้ย
ไอ้สองคนนะมัดรวมกันเขาจะจับแล้วนะเนี่ยไม่ใช่แต่แล้วปุ๊บโดนเลยเนี่ยหมูจริงๆเลยบอกเลย
ให้เขาหัวเราะได้ขึ้นมาต่อมันออกไม่ได้ก็ต้องต่อ ยอมเสียสองหนึ่ง ไอ้ม้ามันโดดไม่ได้มันทำมันไปไหนไม่ได้เดี๋ยวเขา ขึ้นไปมันแทง
นี่เก่งไม่เก่งไม่น่าแลกโคนเลยเมื่อกี้
มันต้อง
จะชนะอยู่แล้ว
มันต่อไม่ได้มันต้องยอมจำใจ เออกินเสร็จแล้วกลับมาผูกได้ กินเข้าไปเออ ตีลุกเข้าไปเออ นั่นแหละขึ้นไป ทำอะไรไม่ได้แล้วตัวนั้นมัน หัวเราะไม่ออกแล้วแป๊บนึง เออแฮตทริกนะแฮตทริกจ้าจ๋านะแฮตทริกจ้าจ๋านะ กินเข้าไปเออ
อ้าว
บื้อ
อ้าว
บื้อบื้อจริง
ยิบหายเลย
อ้าว
เออ
ยิบหายเลยยุ่งเลยอ่ะ
เออเออจิบหายเลยนะ
ยิบหายเลยเออเราเหรอ
กินไปก่อนเออมา
เออตานี้ตาตานี้ต้องต้องยอมเขาเว้ย
เออนั่นแหละหมามันป่วยแล้วหมามันป่วยนั่นแหละไล่ยังไงก็จน
ต้องยอมเขาเว้ย ต้องยอมเขาเว้ย
เออ
ต้องยอมเขาเว้ย ต้องยอมเขาเว้ย
กินเข้าไป
ต้องยอมเขาเว้ย ต้องยอมเขาเว้ย
เดินมาเดินมาเออ
ต้องยอมเขาเว้ย
เดินมา
ลุกเข้าไป
อยู่งั้นแหละเออ
เออ
เอาแล้วไล่ไม่เป็น
อยู่ไงไล่ไม่เป็นหรอก
ถ้าคนหนีเป็นใน
เอา
หนึ่ง
จ่าไล่ไม่ได้นะผมบอกเลยยากถือว่ายากมากนะ
สอง
ยังไม่หงายเลย
เออหนึ่ง
นับดังๆสิ
นับดังๆดิ
เออนับหนึ่ง สอง
โมโหแล้วนะเว้ย โมโหแทนลูกพี่
นับดังๆ
สาม
เออเข้ามาที่เอาเข้ามามันมันช่วยมันชนะ
สาม สี่
ถอยมาถอยมันติดคุณฝั่ง่นี้เออ
สี
ไม่ต้องไปสนใจแต้มหลงหลึง
ห้า
ถอยมามาเอามาเอามาช่วยกัน
หก
ถอยมาเออนั่นแหละ
เจ็ด
เดินเข้ามานั่นแหละเออ ไอ้แต้มหลงหลึงหัวเราะได้ไงวะนั่นแหละเออ
แปด เก้า
ลุกเข้าไปเออ
ลุกทำไมสิบ
เบียดเข้าไปเบียดเบียดขุนเข้าไปเบียดขุนเข้าไปนั่นแหละมันขยับไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันได้กินฟรีแล้วอย่างงี้ชนะ
เขาลุกเขาลุกกิน
ลุกไหน
นี่ไง
แล้วคุณไม่เออ
ลุกเรากินแล้วอาบ
อับอะไรอับอายอะไร
เรากินแล้วอาบ
สิบ
เขาไปแล้วเขาก็ต่อจ่า
จับผลไปไหนเออ สิบเอ็ด
หนีไปก่อนหนีไปก่อนหนีไปก่อน
สิบเอ็ด
ถ้าลุกอ่ะ ไม่ได้
สิบเอ็ด
ไม่ได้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 หนีไปก่อนหนีไปก่อน
สิบเอ็ด
ให้เขาอู้ไปก่อนทีนึง เออหนีไปก่อน
ขอโทษครับ
เราต้องกินฟรี
มันได้อยู่แล้ว
ให้เขาให้เขานับเสียง
แน่นอน ขึ้น
สอง
ดังๆเนี่ยให้เขานับเสียงดังๆ
ไปขึ้นไปเออ
สอง
นับดังๆหน่อยเขาต้องเดินแล้วทีเนี้ย
จำได้ไหมที่สอนห้องมุมไหนอะวันนั้น
สาม
เอ้ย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 
กินเลยกินเลยกินเลย
กินไหม
กินก่อน
กินเลยอ่ะ
กินเลย
อยากกินดิอยากกินดิ
ได้
เฮ้ยไม่ได้เฮ้ยอย่าโกงดิ
เออ เขาบอก
เขาเช็คว่าให้เขาเช็คว่าสิได้ได้ไหม
ถามถามอยากกินดิ
ไม่เอาไม่เอา
เอาเขาเขาขอ
ไม่เอาไม่เอา
เออไม่ได้ขอไม่ได้ขอมาถามว่าอยากกินเนี่ยไม่ขอ
ขอไหมขอเจ้าของให้
เออเออ
ไม่ขอขอทำไม
กินเลยจ้าเออ
เอ อ หนึ่งสองสามสี่ห้า
จำได้ไหมที่บอกว่าเอาทำไมนั่นแหละ
หก แล้วไล่เป็นเจ็ด
เออ
แปด
ทำไง
ทำไงเก้า
ถอย
เฮ้ยสายเออเออเอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เม็ดดิ
อเก้า
เม็ดเขาเข้าใกล้เม็ดมาข้างล่างไม่เอาเอาเม็ดมาเออ
สิบ สิบเอ็ด
น่านั่นแหละ
จับขุนไปไหนเดินแต่ละสิบเอ็ด
เอ อเอานี่เม็ดเออมาโคนอีกนั่นแหละ
เออ สอง
มุมไหนก็ตายไปมุมไหนก็ตาย
เออสิบสาม
ทหารชักแถวดิ
ทำไม
ไม่เรียงแถวอ่ะ
สิบสี่
ไม่ใช่
เออจับเม็ดไปไหนจับเบี้ยไปไหน
นี่ เออ
สิบห้า
เอาขุนขอล้อมไปเอาขุนไปข้างหลังมุมไหนก็ตายหมด
สิบหกตายยังไงอ่ะ
ขุนเข้าไป
สิบเจ็ดตายยังไงสิบแปด
อ่า จำได้ไหมอันนี้อะไรร
จำไม่ได้เหรอู้รู้ตัวนี่เดินไปนี่ดิแปด
จักเงี้ยงปลาดุกไหม เออ
เออสิบเก้า แล้วยังไงทำยังไงเอามาไปตัวหนึ่งก็ได้เดี๋ยวไป
ทำไง อย่ากวนเขาดิอย่าให้เขาใจสมาธิมันไม่ใช่รูปนี้ทำไง
ยี่สิบ
มันไม่ใช่รูปนี้ทำไงไม่ใช่
ยี่สิบเออจับเม็ดไปไหนจับเม็ดจับเม็ดแล้วจับเม็ดแล้ว
ขุนต้องอยู่
ก็ต้องมานี่เอาขุนมาเอาขุนมายืนนี่ไง
จับเม็ดแล้วยี่สิบเอ็ด
นะ
ขุนมายืนนี่
ขุนต้องยืนนี่เม็ดต้องยืนนี่เขาเรียกว่าเงี้ยงปลาดุก
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด
ขุนอยู่ไหนอยู่นี่นะ
เออ
จับเม็ดแล้วไปเดินไปไหน
แล้วเม็ดต้องยืนตรงนั้นเขาเรียกว่าเงี้ยงปลาดุก
ยี่สิบเอ็ด
จะเล่นเป็น
จับเม็ดไปไหน
เอาจับเม็ดไปเอาจับเม็ดลองการ
เอ อ
ผมไล่ไม่สักสิบทีหรอกเออ
เอ อยี่สิบสอง
เออ
เวลาจับเดินต้องเดินดิเออ
นั่นแหละเออนั่นแหละ
ยี่สิบสองยี่สิบสาม
ขยายไม่ไม่ไม่ถอนกำลังออกมามันในเมื่อมันเข้าไม่ได้ เข้าใจคำว่าถอนกำลังไหม
ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม
นี่ไม่ใช่
จับเม็ดไปไหนจับเม็ดไปไหน
รีบจับไปไหนวะ
เออยี่สิบสามยี่สิบสี่เออยี่สิบห้า
เออถอนมาถอนมานั่นแหละใจเย็น
เออ
ยัง
ยี่สิบหก
เอาขุนเข้ามานั่นแหละเออ
เออ ยี่สิบเจ็ด
อันนี้ไปอ้อมไปข้างหลัง
เออ เอออ้อมไปไหนอ้อม
นี่ตัวนี้ตัวนี้เอออ้อมไป
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
เออ เอาขุนมันติดนั่นนั่นแหละถูกต้องเออ
ยี่สิบแปด
เราเม็ดไปฝั่งนู้นต้องเขาขึ้นไปไม่ต้องไม่ต้องดูก่อนดูด้านเราก่อน
ยี่สิบเก้าอยู่นี่เลยน่ะทำไมอ่ะ
ไป ไม่ต้องไม่ต้องไปเออนั่นแหละขึ้นไป
ยี่สิบเก้า
ไม่ใช่
มันถูกแล้วก็เดินสองตาแล้ว
เก้า สามสิบ
นี่ไงสองตาแล้วเนี่ย
เออเดินยังไงวะ
มันไม่จนมันไม่ใช่ลูกมัน
สามสิบ สามสิบ เอามาไปอีกคนหนึ่งเนี่ย
อย่าไปกวนเขาดิ
สามสิบ
โคตรหมูเลยถอนออกมา
สามสิบอย่าดิอย่าทำไม
ก็บอกว่าเงียบปลาดุก เม็ด
โคตร
เอาเลย
เนี่ยต้องไป
หมูเลย
สามสิบไอ้ก็เดินเลยสามสิบ
อยู่นู่น เออ
ถอน
เออสามเอ็ด
อันนี้อันนี้
กักเน่
โอ้เนี่ยจะบอกเนี่ยจะมาใช้สามเอ็ดสามสอง
เอาเม็ดเข้าไป
เข้าเน่
สามสาม
โมโหเว้ย
ไปไปทำไมล่ะ
เข้าเน่
สามสี่
เออ
อ่าทำไงให้ตายอ่ะเดินยังไงก็ตายก็บอกกันมันไม่เข้าลูกมัน
โมโหชิบเป่งเลยว่ะ
สามห้า โอ้โห
เออโมโหชิบเป่งเลย
มันนั้นก็บอกให้อยู่
แต่อย่างนี้มันตั้งโลดว่ะมันที่มามันตั้งสี่สิบกว่า
เนี่ยมันต้องเป็นรูปนี้เอาเบี้ยเม็ดมากัก
เออ
ก็ผมจิ้มอยู่นี่ไงผมบอกว่าเงียบปลาดุกไง
ไว้สองฝั่งนี่โอ้โห ตายแล
วันนั้น้ก็สอนให้นะ
วโมโห โอ้ย
ย่อม